คึกจัดครับไอ้แต้มคึกจัดครับไอ้แต้ม มีบัวแต้มอยู่ใต้ตูดครับ เรียกไปคูไปเรียกไปกระดิกปีกไปครับเนี่ยยกเหมือนจะยกปีกด้วยครับ ครับ FC ได้ดูได้ชมครับมันจะยกปีกด้วยเรียกขยับปีกเนี่ย เอาแล้วครับคำใหญ่เลยครับทีนี้ ยกปีกเฉยเลยครับ แปลกเหมือนกันครับเพิ่งเคยเจอเนี่ย เรียกไปยกปีกไป บัวแต้มครับ สวัสดีครับวงนกเขายาวลีนขอกราบสวัสดีครับ มาดูลีลาเจ้าบัวแต้มครับ เรียกไปยกปีกครับ หรือมันคึกจัดครับ แล้วลงแล้วลงตูดแล้วครับนี่ หนึ่งกุกครับตัวนี้สายต่อครับต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ FC ได้ดูได้ชมครับ ดูความเก่าดูความเก่า